ครับผมมาว่ากันถึงวัดนันตารามเลยนะครับเริ่มจากจุดนี้ครับจุดแรก นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหจะมีศิลปะแบบพม่านะครับ มี นี่องค์สีขาวๆนะครับ แล้วก็ไปจุดอื่นๆกันบ้างนะครับ ต่อมาก็เป็น ด้านนี้เลยครับ มีพญานาคด้วยเห็นไหมครับ นี่โหสวยมากๆเห็นไหม ครับตรงนั้นก็มุมนั้นก็สวยแล้วนะครับ แล้วก็มี เจดีย์ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น ทรงพม่าด้วยนะครับ นี่โอ้โห สวยจริง ๆ นะครับ ผมบอกเลย นะครับ ถ้ามาเชียงคำไม่มาที่นี่ไม่ได้นะครับ ถือว่าพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นไฮไลท์จริง ๆ นะมีความโดดเด่นในด้านสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปกรรมนะครับ โอ้โห นะครับ มุมนี้ก็สวยนะ ใช้ได้เลยนะครับ มุมนี้นี่ ดีมากๆ เห็นไหมครับ รวมถึง มีพระพุทธรูปด้วย นะครับ แล้วก็เป็น สังเจดีย์นี้ก็ทรงพม่าด้วย นะครับ
ไปหาแดดแล้วมันถึงจะแข็ง ไอ้ของน้องเขาไปปลูกอยู่ข้างบ้านไง
โอ้โหนี่ครับโอ้โหมุมนี้ก็สวย นะครับ สวยทุกจุดเลยจริง ๆ นะครับ บอกเลย แล้วก็ปิดท้ายกันที่ นี่ครับ วัดนันตารามครับผม ชัดเจน นะครับ เราพบกันใหม่กับสถานที่ถัดไปจะเป็นอะไรติดตามได้ในเชียงรายไลฟ์สำหรับ ที่นี่ช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ